สวัสดีครับพบกับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เรามาดูเด็กๆเล่นน้ำกันอีกวันนะครับ โอ้โห วันนี้น้ำดีจังเลย น่าจะฝนตกข้างบนครับ ฝนตกบนเขาน่ะ น้ำมาเพียบเลย คุณยายก็เป่าน้ำเลยคุณยาย เป่าน้ำอย่างเดียวเลยเนี่ย เฮ้ยคุณยายของเรา อ่ะนอนลงลูกนอนลงเลยคุณยายนอนลงพาหลานนอนแล้ว โอ้โห ว้าว อะไรจะสดชื่นขนาดนี้ อันนี้สองเด็กนะครับสองเด็ก ดูสองเด็กนะครับ เออ เร็ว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  เล่นน้ำกันมานิดจิตแจ่มใสนะครับ เออ เบรกเบรก เบรกเบรกเบรก เบรก ไปดูนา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  นานา ดูสองเด็กเลยสองเด็ก โอ้โหขี้แตกแล้ว อ๋อขี้แตกแล้วพี่จู อะไรอะไรออกมาจากตูดอ่ะ เออ อะไรออกมาจากตูดเนี่ย วันนี้เราก็มีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะครับ สี่ห้าท่านนะครับ มาช่วย support ค่าอาหารน้องช้างของเรานะ เออ กิจวัตรประจำวันก็มีแค่นี้แหละครับ ก็มากินหญ้าเขาก็มากินหญ้าครับแต่ละวันเนี่ย เขาก็มากินหญ้า กินหญ้าแล้วก็เล่นน้ำ เล่นน้ำเล่นโคลนแล้วก็ขึ้นบ้านแล้ว อืม ไปกินอะไรกับลุงทัศน์เนาะกินอะไรกับลุงทัศน์เนาะเนี่ย อ่า อ่าอย่าไปกินลุงทัศน์เด้อ อย่าไปกินลุงทัศน์เด้ออย่ากินลุงทัศน์เด้อเนี่ย โอ้โห บรรยากาศ บรรยากาศสุดยอดเลยครับบรรยากาศสุดยอดเลยนะ บรรยากาศสุดยอดเลย อ่าลุงทัศน์ลุงทัศน์หันหน้าไปทางนู้น มาจุ่มยังอยู่นี่ <laughs> ไปพูดลอยพูดลอยพูด เอาไปหาพ่อจ๋าไป เออ เออ อ่านอนแล้วพี่จูนอนลง พี่จูนอนลงครับนอนลง อ่าซิดาผิดแล้ว เอไปดูพี่จูดีกว่า ไปดูพี่พี่จูดีกว่าไม่สนใครแล้วพี่จูเนี่ย พี่จูเขาจะมีมุมของเขาเนี่ยคนนี้ เขาจะมีมุมของเขาคนนี้ มันจะเล่นน้ำคนเดียวหนาวไม่เล่นไม่เป็นไรนะ ดูนะอ้าย โอ้ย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 เอ้าเอ้า เออมีความสุขจังเลยเนี่ยอยู่กับแม่น้ำนะครับ บ้านเรามีแม่น้ำด้วย มีน้ำตกน้อยๆด้วย เออ วันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะครับน้ำไม่ค่อยเยอะ อืมปกติจะเยอะกว่านี้ เยอะมากเลยปกติ อ้าว อ้าว สุดยอดเลยอ้าว อ้าว เล่นเยอะๆลูกเล่นเยอะๆปอดจะได้ใหญ่ อืมมันจะได้อารมณ์ดี ห่างไกลไวรัส เออไม่ต้องเครียด บ้านเราเลี้ยงช้างไม่เครียดครับ กินเล่นอย่างเดียวนี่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  บางวันก็มีนักท่องเที่ยวมาครับก็ ไปกินของป้อนเยอะ มีทั้งฟักทองมีทั้งอ้อย มีทั้งกล้วยนะ แล้วก็มีวิตามินบอลด้วยนักท่องเที่ยวเขาทำวิตามิน มาป้อนช้างครับ อาหารเสริมเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืมอ้าว โอ้ย น่ารักผุดผุดจังเลยเนี่ย โอ้ยไข่เนาะตัวดำๆเนี่ย ฮะ ตัวดำๆนี่ไข่เนาะเนี่ยฮะ ตัวดำๆเนี่ยฮะ ตัวดำๆนี่ไข่เนี่ย ดูบั้นท้ายครับบั้นท้าย ประกวดบั้นท้ายครับ ประกวดบั้นท้าย บั้นท้ายใครจะสวยกว่ากัน โอ้ย พุงกลางเลยเว้ย หมูจูพุงกลางเลย อ่า พุงกลางเลยนะเนี่ย อารมณ์ดีครับ แกว่งหูอารมณ์ดี อ่า สุขภาพดีก็อารมณ์ดี ตาม ธรรมดา ดูพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยไปขอขอกินกับพี่บิ๊กอ่ะพี่บิ๊กให้หนูกินด้วย พี่บิ๊ก ไม่ให้หนูกินหนูไม่ยอมนะ อ่าให้หนูกินด้วยแล้วแล้วป้อนหน่อยแล้วป้อนหน่อย ป้อนหน่อยไม่ให้กินหนูไม่ยอมนะพี่บิ๊กอ่าน่านะอ้อนนะอ้อนละ เขาจะอ้อนพี่บิ๊กเขาแล้วนะ อ้อนพี่บิ๊กเขาแล้ว <laughs> คุณยายดาวพ่นน้ำแล้ว อ่ะพ่นน้ำใส่เลยพ่นน้ำใส่เลย เออสวยจังเลยบั้นท้ายใครเนี่ย อ่า อ่าพ่นน้ำใส่ฝรั่งหน่อยแล้ว พ่นน้ำใส่นักท่องเที่ยวด้วยแล้ว อืม กลัวน้ำใครกลัวน้ำพ่นน้ำใส่คนนั้นแหละ อืมคุณยายดาวจัดอะไรคุณยายดาว อืมคุณยายคุณยายดาวมาเท่าไหร่ครับ เจ๊วาชอบแกล้ง เจ๊วาชอบแกล้งนักท่องเที่ยวน่ะ อืม ใครยืนข้างบนไม่ลงน้ำเนี่ยคุณ เจ๊วาเขาจะ เป่าปูดใส่เลยนะ อืม เขาจะเป่าปูดใส่เลยเนี่ย โทษฐานที่ไม่ยอมลงน้ำเนี่ย โทษฐานที่ไม่ยอมลงน้ำ <laughs> วันนี้เห็นแดดครับวันนี้ เอาลงมาพี่เบ๊กเบ๊ก เบ๊ก อ่ะลงมาข้างล่างลูกลงมาข้างล่างเร็ว อ่ะลงมาพี่เลยลงมาลงมาเร็วลงมาเร็ว นี่ลงมากับพ่อจ๋าเขานี่เร็ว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  อ่ะลงมาเร็วเร็ว ลงมากับพ่อจ๋าเร็ว เร็ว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  ลงมาทางหาพ่อจ๋าดิแล้ว พ่อจ๋ามีน้ำอ้อยมันหวานให้กินอ่ะ มามามา อ่า เรื่องพ่นน้ำเนี่ยต้องยกให้คุณยายดาว อืม เจ๊บา เจ๊บามาแย่งกินของหลานละ เจ๊บาคนงามเนี่ย เจ๊บาคนงามโอเค ชมความน่ารักชมบรรยากาศบ้านน้องจู ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย